ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้เดินทางมาถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนนะก็เป็นวันศุกร์เนาะก็ครบรอบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ <laughs> ที่เราไม่เข้าเลยนะไล่ตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วนะโอ้โหโดนทางพรีเมียร์ลีกไป 3 วันติด เมื่อคืนก็โดนอีกนะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก2วันติดก็โดนนะเมื่อคืนไปทางยูโรป้านะอ่ะเอาผลบอลเมื่อคืนก่อนผลบอลเมื่อคืนยูโรป้าเนาะที่คุยกันไว้ก็เป็นอาแจกเจอกับทางไบรตันนะคู่นี้ไบรตันทีมเยือนไปต่ออยู่ครึ่งควบลูกผมให้เลือกลองไปทางเจ้าบ้านอาแจกก็เป็นไบรตันนะบุกไปชนะอาแจกได้สวยเลย2-0ก็ชนะทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยนะไบรตันเจออาแจกนะเมื่อคืนยิงได้2ลูกก็จากอันซูฟาติลูกหนึ่งแล้วก็เอดินกล้าอีกลูกหนึ่งก็โดนเต็มไปอีกนะ6วันติดแล้วสำหรับทีเด็ดของ Soccer Sniper นะไม่ใช่ได้นะโดนนะโอ้โหโดนกันอย่างต่อเนื่องนะใครสวน Soccer Sniper ตอนนี้ก็ยิ้มกริ่มกันไปนะ6วันติดนี้โอ้โหถ้าสวน Soccer Sniper นี่ได้กินเต็มกันไป6วันติดเลยนะแต่ก็เอาละวันพระไม่ได้มีหนเดียวนะอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่แบบโอ้โหนรกแตกจริงๆของ Soccer Sniper เนาะก็โดนมาอย่างต่อเนื่องนะแต่ก็อย่างที่พูดเมื่อวานแหละเนาะก็ยังยึดในแนวทางเดิมนะดูจากสถิติดูจากตัวผู้เล่นไว้ก่อนนะไอ้เรื่องราคาไหลราคาอะไรนั่นไว้ที่หลังเนาะเพราะว่าคลิปเราทำเร็วเนาะก็ราคาไหลนี่ต้องไป รอดูในกลุ่มไลน์นะผมทำคลิปก็ดูราคาณวันนี้แหละนะแล้วก็ดูข้อมูลล่าสุดนะราคาล่าสุดตัวผู้เล่นล่าสุดก็จังหวะมันไม่ดีนะมันผิดก็คือผิดเนาะ6วันไม่มีหมกเม็ดนะผิดก็คือผิดยอมรับแบบซึ่งหน้านะอ่ะมาถึงฟุตบอลของวันนี้บ้างนะฟุตบอลของวันนี้ก็ เปลี่ยนจากฟุตบอลยุโรปมาเป็นฟุตบอลลีกแล้วเนาะแต่ก็ยังไม่มีพรีเมียร์ลีกนะวันนี้เท่าที่เช็คดูเมื่อกี้วันนี้ก็เลยเอาคู่นี้มานะเป็นบุนเดสลีกานะเป็นคู่ระหว่างโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเจอกับทางโวล์ฟบวกนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคสนามโบรุสเซียปาร์คเตะกันเวลา 2:30 นเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง วันนี้โยกมาเป็นทางฟุตบอลเยอรมันนะบุนเดสลีกานะวันนี้เลือกคู่เป็นคู่ระหว่างกัดบักเจอกับทางโวล์ฟบวกนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของกัดบักนะสนามโบรุสเซียปาร์คอุณหภูมิที่โบรุสเซียวันนี้7องศานะก็ไม่มีฝนนะอุณหภูมิเหลือเลขตัวเดียวต่ำๆแล้วนะสำหรับทางที่ยุโรปนะก็ใกล้จะหนีหนาวแล้วล่ะสำหรับฟุตบอลบุนเดสลีกาฟุตบอลสเปนอะไรพวกนี้นะจะมีหยุดพักหนีหนาวนะแต่ว่าพรีเมียร์ลีกนี่ยังซัดกันเต็มเหนียวเนาะแต่พรีเมียร์ลีกจะเตะกันพรุ่งนี้เนาะพรีเมียร์ลีกนี่มันก็ช่วงปีใหม่เนี่ยมันก็จะซัดทั้งพรีเมียร์ลีกซัดทั้ง FA ครับเริ่มต้นแล้วเนาะแล้วก็มีทั้งคาราบาวครับรอบ8ทีมก็จะเล่นในช่วงปลายปีนะ มีที่เดียวแหละที่เล่นยาวต่อเนื่องกันทั้งหมดนะส่วนลีกอื่นนี่เขาก็จะมีพักหนีหนาวสักประมาณครึ่งเดือนเนาะ แล้วก็ค่อยมาเตะกันช่วงหลังปีใหม่ แต่ว่าบอลอังกฤษนี่ไล่ยาวกันไปเลยนะ ปีใหม่ก็ยังเตะนะสำหรับบอลอังกฤษอ่ะกลับมาที่คู่ของเรา วันนี้มาดู head to head กันก่อน head to head ของคู่นี้ 6 แมตช์หลังสุดที่เจอกันมานี่โวล์ฟบวกยังไม่เคยเอาชนะทางมึนเช่นกัตบักได้เลยนะ เสมอกัน 4 ครั้งแล้วก็มีกัตบักชนะไป 2 นะ 6 แมตช์หลังสุดนี่ กัตบักไม่แพ้อย่างแย่ก็คือเสมอเนาะนัดล่าสุดนี้เล่นในบ้านนะชนะโวล์ฟบวกไป 2-0 ก่อนหน้านั้นก็มีเสมอกันมา 2 นัดติด มีกัตบักชนะ 3-1 เสมอ 0-0 แล้วก็มีเสมอกัน 1-1 นะหนักไปทางเสมอแต่ว่ากัตบักไม่แพ้นะโวล์ฟบวกยังไม่เคยเอาชนะกัตบักได้เลย ตั้งแต่ปี 2020 21 22 23 นะยังเป็น0อยู่นะสถิติเวลาเจอกับกัตบักนะโวล์ฟบวก มาดูตารางคะแนนกันหน่อย 2 ทีมของเราในวันนี้อยู่กลางๆตารางนะโวล์ฟบวกผลงานดีกว่ากัตบักนะ ตอนนี้มี 13 แต้มจาก 10 นัดนะชนะ 4 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 5 ส่วนกัตบักตอนนี้อยู่อันดับที่ 11 นะมี 10 แต้มจาก 10 นัด ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 4 นะประตูได้เสียทางโวล์ฟบวกดีกว่าด้วยนะโวล์ฟบวกติดลบ 1 ทางกัตบักติดลบ 4 นะโวล์ฟบวกอยู่ที่ 9 แล้วก็กัตบักอยู่ที่ 11 มาดูฟอร์มหลังสุดกัน 6 แมตช์หลังสุดของกลัดบักก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ ชนะ 3 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 3 นัดหลังสุดนี้ไม่แพ้ใครเลยนะ ชนะไฮเดนไฮม์ 2-1 แล้วก็ชนะไฮเดนไฮม์2นัดติดเลยนะ 3-1 กับ 2-1 เนาะในเดเบโพคาวกับใน บุนเดสลีกา2นัด และนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเสมอกับไฟบวก 3-3 3 นัดหลังสุดนี่ชนะไป 2 แล้วก็เสมอ 1 นะ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนโวล์ฟบวกไม่ค่อยดีนะช่วงนี้ 6 แมตช์หลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 เลย นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับแวร์เดอร์เบเมนก่อนหน้านั้นมีชนะสวยเลยนะ ชนะทางอาร์บีไลซิกในเดเบโพคาวไป 1-0 แล้วก็มีแพ้ 3 นัดติดเลย มีแพ้เอาบวก 3-2 มีแพ้เลเวอร์ 2-1 แล้วก็แพ้สตุตการ์ด 3-1 นะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะมีชนะแฟรงก์เฟิร์ตไป 2-0 นะ ดูเทียบฟอร์ม 6 แมตช์หลังสุดนี้ทางเจ้าบ้านมึนเช่นกัตบักนี่จะดูดีกว่านะ โดยเฉพาะ 3 นัดหลังสุดนี่ไม่แพ้ใครเลยชนะไป 2 แล้วก็เสมอ 1 มาดูฟอร์มกันเป็นทีมเหย้าทีมเยือนกัน กัตบักเวลาเล่นในบ้าน 6 แมตช์หลังสุดนี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 3 แต่ว่า 3 นัดหลังสุดอย่างที่ว่าเนาะโอเคอยู่นะเล่นในบ้าน 3 นัดหลังสุดไม่แพ้ใคร แต่มีก่อนหน้านั้นน่ะที่แพ้ในบ้านแต่ว่าดูจาก รายชื่อคู่แข่งแล้วมันก็เข้าใจได้ว่ามัน เป็นรองจริงๆนะตั้งแต่แพ้เลเวอร์ 3-0 แพ้บาเยิร์น 2-1 แล้วก็แพ้ RB ไลซิก 1-0 นะ 3 ทีมนี้มันเป็นทีมหัวตารางของบุนเดสลีกาทั้งนั้นนะแพ้ก็เข้าใจได้นะแต่ว่าถ้าเจอทีมระดับกลางระดับเดียวกันนี่เล่นในบ้านไว้ใจได้อยู่นะ 3 นัดหลังสุดนี่ชนะไฮเดนไฮม์2นัดเลยแล้วก็เสมอกับไมน์นะก็ถือว่ายังโอเคอยู่ละสำหรับกัตบักเวลาเล่นในบ้านเนาะส่วนโวบวกทีมเยือนเวลาออกไปเยือนไม่ดีเลยชนะ 2 เสมอ 4 ใน 6 แมตช์หลังสุดโดยที่ 4 นัดหลังที่ออกนอกบ้านนี่แพ้รวดเลยนะแพ้ฮอฟเฟนไฮม์ 3-1 แพ้ดอร์ทมุนด์ 1-0 แพ้สตุตการ์ด 3-1 แล้วก็แพ้ทางเอาบวก 3-2 ดูกัตบักแพ้เนี่ยแพ้ไลซิกแพ้บาเยิร์นแพ้เลเวอร์นะมันก็ยังเป็นทีมใหญ่เนาะแต่วัวบวกนี่แพ้ทีมเล็กๆนะอย่าง เอาบวกอย่างเงี้ยทางฮอฟเฟนไฮอย่างเงี้ยก็แพ้นะก็ถือว่าเวลาไปเยือนไม่ดีเลย4นัดหลังสุดนี่แพ้รวดเลยนะสำหรับโวล์ฟบวกเวลาออกนอกบ้าน มาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน กัดบัก 12 เกมยิงได้ 29 เสีย 24 นะเกมรุกถือว่าโอเคเลยยิงนัดละเกือบ 2.5 ประตูต่อนัดนี่ถือว่าสูงเลยนะส่วนทางโวล์ฟบวกนี่ 12 เกมเหมือนกันยิงได้ 22 เสีย 16 ก็ 1.8 ประตูก็ไม่ขี้เหร่ละแต่ว่าตัวเลขก็ยังเป็นรองทางกลัดบักอยู่ในเกมรุกแต่เกมรับนี่ดูทางโวล์ฟบวกดีกว่านะกลัดบักนี่เสียทะลุไปถึงนัดละประมาณ 2 ลูกเลยแต่ว่าทางโวล์ฟบวกนี่เสีย 1.33 ประตูต่อนัดก็ดีกันคนละอย่างนะเกมรุกนี่กลัดบักดีกว่าเกมรับนี่โวล์ฟบวกดีกว่าเดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน มาดูกันที่ตัวเจ็บตัวแบนของเจ้าบ้านกลัดบักก็เจ็บหลายตัวเลยนะเนี่ย6ตัว ออมลินฮาเนสวูฟบ็อกซานเชสอิตากุล่าอูลิตแล้วก็ไซบิชเชอร์นะลงสนามไม่ได้เลย6ตัวเนื่องจากการบาดเจ็บแล้วก็สเตฟานไลเนอร์ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะลงสนามได้หรือเปล่านะขึ้นว่าเอาเนาะส่วนทางฝั่งทีมเยือน โวล์ฟบวกก็มีตัวเจ็บตัวแบนไม่น้อยไปกว่ากันเลยนะดูแล้วตัวจริงเยอะด้วยนะเมชาเฟลิกแรงลาคัวนี่ตัวจริงหมดเลยนะลาคัวนี่โดนแบนนะเมชากับแรงนี่ก็เนื่องจากอาการบาดเจ็บลงสนามไม่ได้แล้วก็มีวิมเมอร์อีกตัวนะแล้วก็มีโคเอนคาสติลนะก็ยัง ไม่ฟิต 100% นะก็มีตัวเจ็บตัวแบนค่อนข้างเยอะทั้งคู่นะถือว่าพอๆกันตัวของกันบักผมไม่แน่ใจนะว่าตัวไหนตัวจริงบ้างนะแต่ว่ามองมาทางวัวบวกนี่ตัวจริงมี2ตัวแน่นอนละเมชะและก็ลาคัวนะลงสนามไม่ได้เดี๋ยวไปดู11ตัวผู้เล่นตัวจริงที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้กัน มาดูเจ้าบ้านกลัดบักก่อนโอ้แผนแปลกนะอย่างกับพีระมิดเลยนะ 4-3-2-1 นะ <laughs> โกเบนนิโคลัสนะกองหลังเซนเตอร์2ตัวเป็นโวเบอร์กับอีเวลดี้นะทางฝั่งซ้ายเป็นเนสทางฝั่งขวาเป็นสกาลี่ตัวรับ3ตัวเลยเป็นไลท์วีเกิลแล้วก็โกเน่นะตัวรุก2ตัวเป็นโฮโนรัส เปลียแล้วก็ข้างหน้าตัวเดียวเป็นคาเวนคาร่านะโอ้โหแผนพีระมิดนะ 4-3-2-1 เพิ่งเคยเห็นนะก็สวยดีเหมือนกันนะแผนนี้ส่วนทางฝั่งทีมเยือน โวบวกมาในแผน 4-4-2 โบราณเลยนะโกเป็นคาสติลนะที่คาดว่าจะผ่านความฟิตลงมาได้เซนเตอร์2ตัวเป็นซิซิเกอร์กับเยนส์นะทางฝั่งซ้ายเป็นมาเล่ทางฝั่งขวาเป็นโลเกริโอนะคู่กลางเป็นเมเจอร์กับแรนทางฝั่งซ้ายเป็นสเวนเบิร์กทางฝั่งขวาเป็นเคอร์นี่นะข้างหน้าเป็น วายกับทางเปลาเดส 4-4-2 เจอกับ 4-3-2-1 เดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทางเจ้าบ้านโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักต่ออยู่ ปอนะปอ-5ด้วยนะกินเต็มนะแล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่3ลูกควบ3ลูกครึ่งเดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper มองไปทางเจ้าบ้านนะ ผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกันแหละ แต่ว่าดูฟอร์มการเป็นทีมเหย้าทีมเยือนของทางทั้ง 2 ทีมแล้วเนี่ยกลัดบัคเล่นในบ้านยังพอไว้ใจได้อยู่นะ 3 นัดหลังสุดนี้ชนะ 2 แล้วก็เสมอ 1 นะ ส่วนทางทีมเยือนโวล์ฟบวกออกนอกบ้าน 4 นัดหลังสุดนี่แพ้รวดเลยนะ ไม่ว่าเจอทีมเล็กไม่ว่าเจอทีมใหญ่แพ้หมดเลยสถิติตรงนี้น่าสนใจนะ แล้วก็ head to head 6 แมตช์หลังสุดเนี่ยทางโวล์ฟบวกทีมเยือนยังไม่เคยเอาชนะกลัดบัคได้เลย ก็เรียกว่าเจอกันเมื่อไหร่นี่กลัดบัคดีกว่านะกลัดบัคชนะไป 2 แล้วก็เสมอ 4 แล้วตัวเจ็บของทางโวล์ฟบวกน่าจะเป็นตัวสำคัญเลยเท่าที่ผมดูชื่อนะ ก็จะมีทางไอ เมชาแล้วก็ลาคัวนะลงสนามไม่ได้เนื่องจากเจ็บตัวหนึ่งแล้วก็แบนตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นรองละวันนี้ไปเยือนด้วยผลงานเกมเยือนก็ไม่ค่อยดีด้วย วันนี้โอกาสเสมอมีไหมมีนะ แต่ผมคิดว่าโอกาสชนะของทางกลัดบัคน่าจะมีมากกว่านะ ผลงานในตารางใกล้เคียงกันนะอยู่อันดับ 9 กับอันดับ 11 เนาะกลัดบัควันนี้น่าจะ เล่นเอาใจแฟนๆใน ถิ่นโบรุสเซียปาร์คเนาะ3นัดหลังสุดที่ผ่านมาก็ทำผลงานได้ดีด้วยนะ วันนี้ซื้อไปทางเจ้าบ้านดีกว่านะ วันนี้ราคาเจ้าบ้านโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคต่ออยู่ปอนะ ผมให้เลือกต่อไปทางเจ้าบ้านโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะ หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปนะก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกัน ส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วง real time ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า ส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง 3 แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ทาง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ